สวัสดีค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราก็จะลงนะคะ ลงเอาเรือเล็กลงไปนะคะป๊าป๊าซื้อเรือเล็กมาใหม่แล้ว ก็จะลงไปพาไปดูนะคะ เห็นรู้สึกว่าจะมีปลาสวยๆแล้วก็มีเม่นทะเลด้วยนะคะ โอเคไปกันเลย
À droite là.
Quoi? C'est la même chose.
Non, mais là, on va au bout de la beach.
Comme tu veux, comme tu veux. อะไรขับรถถอยหลังนะป๊าป๊า
On lève ton bras.
Oh, sorry. ขับรถถอยหลัง โอเค สวัสดีครับ
Attends, touche pas, touche pas, touche pas, attends.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่คะ
จ๋า เรามาตกปลากันเรือเล็กนะคะ
แม่คะหนูจะตกปลา
ดูสิ test test
Mommy, can you have fish?
จ๋า ดูสิ
Big one?
อยู่แถวนี้ค่ะใกล้ๆ ใจตัง <laughs> แล้วนู่นป่าตองข้างหลังนู่นเห็นไหมหาดป่าตอง โอเค เดี๋ยวเรามาตกปลากัน ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งวู้ฮู้เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะ ว่าได้ปลากันหรือเปล่า ไปเลย bye bye <laughs> Attention, je attends pas moi. ดูสิทุกคน หอยเม่นเต็มเลยค่ะ แต่ว่าช่วงข้างหลังนู้นนะหอยเม่นนี่หาดไตตัง ว้าว ดูสิ ดูความสวยงามใสมากค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวอีแม่จะพาเดินนะคะ ไปด้วยกันนะทุกคนพ่อลูกไปนู่นละ หอยเม่นทุกคนนี่ เห็นไหมคะ เห็นกันไหมอะน้ำมันกระชอก เห็นบ่หอยเม่นทุกคน เอากล้องลงไปไม่ได้เลยดูสิ ดูหอยเม่นหอยเม่น เห็นไหมเออเฮ้ย มีปลาด้วยดูสิทุกคน นะคะ วันนี้หนีโควิดมาลงทะเลนะคะ ดูทุกคนหอยเม่น ดูสิ หอยเม่นชนิดนี้ สีดำน่าจะกินได้นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เก็บไปแล้วนู่นดูสิเต็มเลยโอ้เราต้องเดินกันระวังนิดนึงนะเนี่ย ไปโอ้ยดูสิปลาตัวเล็กตัวน้อยขอโทษนะคะ เหยียบบ้านเขาหรือเปล่า ทุกคนดูอันนี้สวยมากดูสิ ทะเลสวยมากค่ะ ว้าว ดูสิ ไป เดินไปเราหอยเม่นอ้ยโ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 ย อุ้ย พยายามจะไม่เหยียบบ้านของปลานะคะ <laughs> แต่นี่เราก็ไอ้นี่อยู่นั่นแหละ ดูสิทุกคน โห พามาลงทะเลนะคะเดิน ในน้ำนะ คอนเทนต์นี้ไม่รู้จะอะไร นี่แหละ พูดละอะไรน่ะ ว้าว ดูสิทุกคนสวยมาก เราเดินไปด้วยกันนะ สั่นนิดนึงนะทุกคน ดู น้ำเริ่มแห้งละ หอยเม่นตรงนี้น่าจะไม่มีแล้วค่ะ กลับมาดูแม่หน่อย โอเคกลับมาดูแม่หน่อยนะคะ หอยเม่นทุกคนเห็นกันไหมอ่ะ เห็นไหมคะ ดูสิพามาเดิน ต้องระวัง เฮ้ยเฮ้ยเจออะไรรู้หรือเปล่า งูทะเล ความกลัวงูทะเลอยากเห็นกันไหมไปดูงูทะเลคิดว่านะเย้ย เพื่อนๆว่าเหมือนกันไหม งูทะเลชัดๆมันไม่ใช่หรอก ใช่ไหม เว้ย ดูสิ ปลาดูสิ ใสมากทุกคนใสจนมองเห็นงูทะเลอ่ะคิดดู มันนอนขดอยู่อย่าไปกวนมันเลยนะโอเคค่ะ สวยเลยดูสิคะ อันนี้คือน้ำตื้นแล้วนะ สวย แอบไปดูเม่นกันทุกคน ตัวเม่นเห็นไหมคะ ดูสิ เราจะไม่ไปกวนมันนะคะพี่ ตัวเม่นดูสิ เม่นทะเลนะคะ เราจะไปทางไหนกันได้นี่นู่นตรงนู้นก็มี มาทางนี้กันแล้วกันเนาะ ดูสิทุกคน นะคะดูด้วยกันเนาะเห็นด้วยกัน ดูสิ โอ้ยเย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 ย โอเค จะถึงฝั่งแล้วนะคะเดินตั้งนานไม่ถึงสักที มัวแต่ดูปลาโอเคค่ะ โอ้ ดูสิ ตรงนี้มีน้ำอยู่นะลอยได้เนี่ย ดูสิทุกคน ใสเดิน เรือเขาค่ะไม่ใช่เรือเรา น้ำใสจนเดิน วนมองเห็นเท้าอ่ะทุกคน ใสมาก Are you okay, Melissa? โอเคไหมลูก Ça va? แต่เรือลำใหม่ใหญ่กว่าเดิมเจ้าค่ะ <laughs> เรือใหญ่ลงไม่ได้ไม่มีเวลาแล้วก็มันต้องใช้งบหลายอย่าง ก็เลยจัดลำนี้มาเลยค่ะป๊าป๊า <laughs> นู่นเรือเขานะไม่ใช่เรือเรา <laughs> เนี่ยค่ะไตตัง ตรงนู้นก็คือหาดป่าตองค่ะ เนาะโอเค โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ นานแล้วที่ไม่ได้ลงคลิปเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่กดไลค์กด Subscribe ให้นะคะ ฝากทุกคนที่ยังไม่ได้กดนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะพาเพื่อนๆมาดูอะไรอ่ะหอยเม่นนะคะ เป็นๆเนาะถ้าแบบว่าธรรมชาติเลยนะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นตื้นละเกยตื้นละอะไรอย่างนี้เราก็มองเห็นได้ แต่เราต้องใส่รองเท้าไอ้นี่นะคะแบบนี้เห็นไหมรองเท้าที่แบบว่า เห็นไหมคะทุกคนแบบนี้เอาขอโทษ <laughs> รองเท้านะคะ ทั้ง3คนพ่อแม่ลูกเลย เพื่อที่จะไม่ให้เราไปเหยียบหินบางทีมันก็เจ็บนะเจ็บเจ็บเจ็บนะลงทุนซื้อรองเท้าอย่างแพงเลยโหเดิน <laughs> โอเคขอบคุณมากนะคะใครเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ Bye bye everybody. Say goodbye. Bye Daddy. Bye bye. Thank you for subscribe. Like. <laughs> Bye bye.